ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำมายองเนส สูตรทำขายมาฝากกันค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นทำเป็นส่วนประกอบของแซนด์วิชโบราณนะคะ สูตรนี้รับรองความอร่อยนะคะ ใครทานต้องชอบแน่นอนค่ะ สามารถทำทานเองที่บ้านหรือว่าทำขายก็ได้ค่ะ นี่ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มีไม่เยอะค่ะ มาดูวิธีทำกันเลย ส่วนผสมนะคะจะให้ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ เริ่มต้นเราจะนำไข่แดงนะคะ มาตีกับน้ำตาลทราย ก็ตีไข่แดงกับน้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นก็จะใส่ส่วนของนมข้นหวานค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ แล้วก็ตีผสมเข้าด้วยกันค่ะ โดยสูตรนี้นะคะก็จะเป็นรสชาติที่คุ้นเคยสำหรับใครที่ชอบทานแซนด์วิชโบราณนะคะ สูตรนี้คืออร่อยมากๆจริงๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำกัน คนผสมให้เข้ากันนะคะ เติมมายองเนสลงไปนะคะ ตัวนี้เป็นมายองเนสที่ไม่ได้มีรสชาติหวานหรือเค็มอะไรนะคะ เป็นมายองเนสมาตรฐานทั่วไปค่ะ แล้วก็ตีผสมให้เข้ากัน จนกระทั่งเป็นเนื้อเนียนนะคะ ตีจนกระทั่งตัวเนื้อเขาเป็นเนื้อเนียนเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตุ๋นบนน้ำร้อนนะคะ เพื่อให้พาสเจอไรซ์ตัวไข่ แล้วก็เป็นการทำให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยผสมกันได้ดีขึ้นนะคะ พวกน้ำตาลต่างๆ จะได้ละลายเป็นเนื้อเดียนเดียวกันค่ะ โดยเราจะนำหม้อตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ก็จะใช้ไฟปานกลางถึงไฟอ่อน จากนั้นก็นำเอาส่วนผสมที่เราผสมไว้แล้วเนี่ยมาตุ๋นบนน้ำร้อนนะคะ ก็เขาก็จะมีไอน้ำที่ทำให้ส่วนผสมเนี่ยสุกแล้วก็เข้ากันได้มากขึ้นค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ให้อุ่นสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ก่อนจะเติมน้ำส้มสายชูต้องแน่ใจว่าตัวครีมของเราเนี่ยมีความอุ่นค่อนข้างเย็นนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของสีผสมอาหาร ถ้าใครต้องการให้เขามีสีสวยขึ้นนะคะ ก็ใส่เป็นสีเหลืองไข่นะคะ หยดลงไปเล็กน้อย ก็จะทำให้ตัวมายองเนสเราเนี่ยมีสีสันเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะทยอยใส่แล้วก็ตีไปด้วยนะคะ ในส่วนของน้ำมันพืชค่ะ ใส่ทีละหน่อยแล้วก็ตีตีตีให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อย่าใส่ทีเดียวเพราะว่ามันจะเข้ากันยาก ทยอยใส่ทยอยตีค่ะ นี่นะคะ ตีจนกระทั่งเป็นเนื้อเดียวกันลักษณะนี้เลย เขาก็จะเป็นครีม เป็นมายองเนสครีมครีม สีสวยเลย เพราะเราหยดสีผสมอาหารสีไข่เล็กน้อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำประกอบกับตัวแซนด์วิชโบราณกันค่ะ โดยสูตรนี้นะคะ เก็บแช่ไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ โดยส่วนประกอบของแซนด์วิชโบราณก็จะมีขนมปัง มีแฮม มีหมูหยองนะคะ หรือว่าไก่หยอง เริ่มต้นเราจะเอาแผ่นขนมปังนะคะ มาทามายองเนสค่ะ ซึ่งยิ่งทาเยิ้มๆก็จะยิ่งอร่อยค่ะ โดยใน 1 ชิ้นที่ทำขายกันนะคะ ก็จะใช้ขนมปัง 2 แผ่นค่ะ นี่นะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็นำแฮมนะคะ มาประกบค่ะ ไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาแซนด์วิชอีกตัวหนึ่งเนี่ยทับลง แล้วเราก็จะผ่าครึ่งนะคะ เป็นทะแยงผ่าเฉียงลักษณะนี้ จะเห็นว่า 2 แผ่นเนี่ย เดี๋ยวเราจะนำมาประกบเข้าด้วยกันเป็น 1 ชิ้นเวลาที่ทำขายหรือว่าทำทานค่ะ วันนี้จะสอนวิธีการประกอบให้ดูไส้เยอะนะคะ มาฝากกันค่ะ สำหรับบางคนที่จะทำขายนะคะ พอเราได้ 2 ชิ้นแบบนี้ เราก็จะทามายองเนสที่ด้านบนของทั้ง 2 ด้านค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบด้วยหมูหยองทีหลังนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ทำขายนะคะ ก็ซ้อน 3 แผ่น แล้วก็หมูหยองไว้ตรงกลางได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราจะทำวิธีที่ทำให้ดูมีไส้หมูหยองเนี่ยเยอะๆนะคะ นำมาทำลักษณะนี้แล้วก็ใส่หมูหยองไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็จับบีบประกบเข้าหากันเลย ตัวหมูหยองเขาก็จะมีความหนาแล้วก็ดูน่าทานมากๆค่ะ ถ้าทำวิธีนี้กดให้แน่นนะคะ หลังจากทำวิธีนี้มาดูในส่วนของหน้าตากันค่ะ จะเห็นว่าไส้หมูหยองเนี่ยดูอัดแน่นมากๆนะคะ แล้วก็น่ากินด้วย ซึ่งถ้าเราใส่หมูหยองที่แรกแล้วมาตัด มันก็จะไม่ได้รูปทรงสวยงามแบบนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการห่อ โดยใช้ถุงพลาสติกธรรมดานะคะ สำหรับคนที่ไม่มีกล่องแซนด์วิชค่ะ เราก็ใช้ถุงร้อนปกตินะคะ ทำลักษณะนี้เลย นำแซนด์วิชใส่เข้าไปพับ ด้านปลายของถุงติดเทป แล้วก็พับอีกฝั่งนะคะ อีกด้านนะคะ ก็ทำลักษณะเหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแซนด์วิชโบราณพร้อมขายแล้วค่ะ นี่นะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลย สามารถเปลี่ยนท็อปปิ้งได้เลยนะคะ จะเป็นไข่ เป็นพริกเผา หรือวิธีการต่างๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ